เลยทำให้เขาตกใจและเผลอกลืนถุงยางหรรษาลงไปแต่เจสันก็ได้ช่วยกระแทกมันออกมา สวัสดีครับอ้วนสตูดิโอวันนี้ก็มีหนังมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก่อนที่จะไปฟังกันฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมาที่แอนนี่เขาได้ยืนจูบกับแฟนหนุ่มที่กำลังจะย้ายไปเรียนที่โรงเรียนต่างเมืองแต่แฟนหนุ่มของเขาก็บอกกับเขาไปว่าไม่เป็นอะไรขับรถไปหาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วและเขาก็ได้ล่ำลากันแต่แอนนี่เขาก็ดูเหมือนมีแผนอะไรบางอย่างซึ่งเขาก็ไปเปลี่ยนชุดที่รถและเขาก็แอบปีนเข้าไปที่หลังบ้านของเจสันและปีนไปทางที่หน้าต่างและเจสันนั้นกำลังสไลด์นอนอยู่ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากแม่สาวแอนนี่ก็ได้เข้าไปหาเจสันและได้เปิดชุดออกพร้อมกับบอกเจสันว่าเซอร์ไพรส์และแม่สาวแอนนี่ก็ได้ใช้ปากไปที่น้องชายของเจสันในขณะนั้นแม่ของเจสันก็เปิดประตูเข้ามาเจอทำให้แอนนี่ตกใจเป็นอย่างมากเลยทำให้เขาตกใจและเผลอกลืนถุงยางหรรษาลงไปแต่เจสันก็ได้ช่วยกระแทกมันออกมาแล้วเธอก็ทำแผนที่จะเสียสิ่งเละไม่เป็นท่าและภาพก็ได้ตัดมาที่เพื่อนเขาอีกคนเพื่อนคนนั้นก็คือเคล่าที่เขากำลังสีกิ้วกับแฟนหนุ่มอยู่สาวเคล่าเป็นคนไม่ชอบไว้ใจแฟนตัวเองเพราะชอบเปรียบเทียบแฟนตัวเองอยู่ตลอดจากนั้นภาพก็ตัดมาที่มิเชลสาว sex toy เขาเป็นคนที่ชอบใช้ sex toy เป็นอย่างมากเขาซื้อทุกอย่างมีติดไว้ในบ้านแฟนในฝันของเขาก็คือประธานาธิบดีเวลาที่เขาเล่น sex toy เขาก็มักจะมองดูรูปอยู่เป็นประจำและคนสุดท้ายในกลุ่มก็คือสเตฟานี สตีฟเลอร์เขาเป็นคนที่แสบมากๆเพราะเขาชอบล่อลวงครูใหญ่มาติดกับดักถ่ายรูปนั่นเองและตัดภาพมาที่พวกเขาได้จัดงานปาร์ตี้เพราะปีนี้คือปีสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันแล้วอยู่ๆเคล่าและแฟนของเขาก็ได้ทะเลาะกันเพราะความงี่เง่าของเขาเองจนทำให้เขากับแฟนต้องเลิกกันไปและเพื่อนในกลุ่มก็ได้มาถามว่าเป็นอะไรไหมแต่เคล่าก็ได้บอกไปว่าช่างหัวแม่งเหอะไม่ต้องไปสนใจหรอกเดี๋ยวก็ดีกันเองและเขาก็บอกเพื่อนๆว่าเราไปสนุกกันดีกว่าและแม่สาวแอนนี่ก็ได้ขอตัวแยกออกไปเพื่อที่จะไปโทรหาแฟนหนุ่มของเขาซึ่งดูเหมือนว่าแฟนหนุ่มของเขากำลังเมาได้ที่จนเขาได้ตัดสายแอนนี่ไปทำให้แอนนี่ต้องเซ็งเป็นอย่างมากจนเขาต้องไปดื่มเหล้าแล้วเล่าเรื่องทุกข์ให้เพื่อนๆได้ฟังและคืนนั้นพวกเขาก็ได้ดื่มและนั่งคุยกันมิเชลเลยบอกกับเพื่อนๆไปว่าเรามาตั้งกฎเล่นเกมกันไหมและเพื่อนๆของเขาก็ได้ตกลง จนแม่สาวเคล่าได้บอกไปว่าใครก็ได้ที่ไม่ทำให้ปวดหัวส่วนมิเชลบอกอีกว่าเขาต้องการแค่ประธานาธิบดีคนเดียวเท่านั้นและสเตฟานีเขาต้องการหนุ่มที่เข้าใจเธอได้ในยามเหนื่อยล้าส่วนเป้าหมายของสาวแอนนี่นั่นก็คือมีเซ็กกับหนุ่มคนรักของเขานั่นเองจนพวกเขาได้ตั้งกฎกันขึ้นมาว่าพวกเขาต้องช่วยกันทำให้เพื่อนๆสำเร็จกันทุกคนจนถึงวันเปิดเรียนมิเชลก็ได้รีบไปเรียนมากจนเขาเจอหนุ่มหล่อที่ไม่รู้จักเขาจึงมองหนุ่มคนนั้นเป็นอย่างมากจนทำให้เขาวิ่งชนประตูล้มลงทำให้หนุ่มคนนั้นได้เข้ามาช่วยและได้ถามว่าเป็นอะไรไหม มิเชลได้บอกไปว่าไม่เป็นอะไรแค่เลือดเต็มปาก ผู้ชายคนนั้นก็เลยได้แนะนำตัวเขา เขาชื่อเกนนะ เป็นนักเรียนใหม่เพิ่งย้ายมา และฉากต่อมาพบกับสาวเคล่าที่กำลังหยอกแฟนหนุ่มของเธอ แต่แฟนหนุ่มของเธอนั้นกลับบอกไปว่าลืมแล้วเหรอ เราเลิกกันแล้ว แต่เคล่าก็ได้บอกว่าแค่พูดเล่นน่ะ แต่แฟนหนุ่มก็ได้เดินหนีไป จนทำให้หนุ่มเกนที่เห็นเหตุการณ์ เดินเข้ามาบอกไคล่าว่าฉันมีแผนเพื่อที่จะทำให้เธอกับแฟนเก่าของเธอกลับมาคืนดีกัน ไคล่าเลยงงว่าเป็นใคร เขาเลยบอกกับไคล่าว่าเขาชื่อเกน ตัดภาพมาที่สเตฟานีที่กำลังเล่นกีฬาแบบบ้าคลั่ง จนเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลังเดินมา เขาจึงโยนลูกเบสบอลไปใส่ ทำให้เขานั้นล้มลง สเตฟานีจึงเดินไปถามว่าเป็นอะไรไหม และเขาก็ได้แนะนำตัวไปว่าเขาชื่อสเตฟานี เกนเลยบอกไปว่าครับ ผมชื่อเกน เหมือนว่า3คนนี้จะชอบผู้ชายคนเดียวกันนั่นเอง ตัดภาพมาที่ตอนเย็น มิเชลได้พาแอนนี่เลือกเทียนหรรษาที่ร้าน จนมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาแนะนำ เลยบอกรุ่นที่ดีที่สุดขยี้ถึงทรวงใน เพราะฉันเคยใช้มาก่อน หลังจากนั้นแอนนี่ก็ได้กลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เอากางเกงในที่เขาซื้อมาลองดู และเขาได้ลองเล่นมันอย่างสนุกสุดเสียว จนพ่อเขาได้เปิดประตู แอนนี่ก็ตกใจทำให้รีโมทของเขาตกลงกับพื้น และหนุ่มเกนที่พ่อมาแนะนำก็เผลอเหยียบรีโมทเข้าทำให้กางเกงในของเขาเข้าไปถึงเลเวล 10 จนทำให้เขาทนไม่ไหวบิดไปบิดมาทำให้ไอ้หนุ่มเกนงงไปอย่างมาก และก่อนที่เขาจะกลับ เขาดันไปเจอรีโมททำให้รู้ว่าสาวแอนนี่กำลังขยี้น้องสาวของตัวเอง ต่อมาที่โรงเรียนก็ได้เปิดตัวครูใหญ่ ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือแม่ของไอ้หนุ่มเกนนั่นเอง และเกนก็ได้เอาของมาเก็บที่ล็อกเกอร์ แม่สาวเคล่าก็ได้เดินเข้ามาหัวเราะ เพื่อที่จะให้แฟนเก่าของเขาเห็นว่าเขากำลังคุยกับผู้ชายอยู่ จนเกนได้ขอตัวไป มันทำให้แฟนเก่าของไคล่าสนใจอย่างมาก เขาจึงถามว่าเลิกกันไปยังไม่นานเท่าไหร่ มีหนุ่มซะแล้วหรอ เคล่าเลยบอกไปว่าไม่มีอะไรก็แค่เพื่อนกันเท่านั้นเอง หึงฉันเหรอ ถึงได้ถามแบบนี้ ไว้ว่างๆเราค่อยไปกินตับรำลึกความหลังกันก็ได้นะ แฟนเก่าเขาก็ตอบตกลง และเขาก็แอบไปกินตับกันอยู่เป็นประจำ ภาพได้ตัดมาที่บ้านของครูใหญ่ที่กำลังจัดปาร์ตี้ พ่อของแอนนี่ก็ได้พาเขามาด้วย มันทำให้แอนนี่รู้สึกว่าพ่อของเขากำลังแอบคบกับแม่ของเกณฑ์อยู่ แต่จู่ๆเพื่อนเขาอีก3คนก็มาทำให้พวกเขางงว่ามาทำอะไรที่นี่ จนทำให้สี่สาวทะเลาะกัน เพราะเขาแอบชอบไอ้หนุ่มเกณฑ์คนเดียวกัน ทำให้พวกเขาต้องออกมาเคลียร์กัน แต่ทำให้พวกเขาก็เคลียร์กันไม่ลงตัวสักที หลังจากนั้นไคล่าก็แอบขึ้นไปบนห้องของเกณฑ์ และเอาเสื้อเกณฑ์มาใส่ถ่ายรูป ทำให้แฟนเก่าหึง แต่จู่ๆเกณฑ์กับแอนนี่ก็ได้เข้ามาในห้อง แต่แอนนี่ก็รู้ว่าไคล่าอยู่ใต้เตียง เขาจึงช่วยเพื่อนและไม่ให้เกณฑ์หันไปมอง และเขาก็จูบกันทำให้ไคล่าได้ถ่ายรูปไว้ทันพอดี มันทำให้แอนนี่โกรธมาก เคล่าจึงวิ่งลงไปข้างล่าง เพื่อไปเอารูปไปบอกกับเพื่อนๆของพวกเธอทำให้สี่สาวทะเลาะกันเป็นอย่างมาก จนพวกเขาตกลงกันว่าจะทำให้เกณฑ์และแอนนี่คบกัน ส่วนเคล่าก็ได้แอบมามีอะไรกับแฟนหนุ่มอีกเช่นเคย เขาจึงสารภาพไปว่าเขายังรักเธออยู่ เคล่าเลยบอกไปว่าเขาไม่อยากทำแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เขาก็ได้ร้องไห้และวิ่งออกมา ส่วนแอนนี่ก็ขับรถไปหาแฟนของเธอที่มหาลัย มันไม่ได้เหมือนที่เธอคิดไว้ เพราะแฟนของเธอนั้นกำลังมีอะไรกันกับคนอื่นอยู่ เขาจึงโมโหอย่างมาก และเขาก็ได้ขี่รถกลับบ้าน ภาพได้ตัดมาที่โรงเรียนอีก พวกเพื่อนๆก็พากันเข้าใจผิดว่าแอนนี่เสียสิ่งกับแฟนของเธอแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเลิกกันไปแล้ว จนมาถึงวันจัดงานปาร์ตี้ สเตฟานีเขาก็ได้ยืนคุยกับเอมเมตเพื่อนของเขา และเอมเมตก็ได้มอบของขวัญให้เธอ จนเคล่าได้มาเจอแฟนเก่าของเขาในงานทำให้แฟนเก่าของเขาพูดว่าผมยังรักคุณ จนทั้งสองคืนดีกัน ส่วนมิเชลที่กำลังจะไปหาแอนนี่ที่บ้านดันมาเจอพ่อหนุ่มโอลิเวอร์ทำให้เขารู้จักกันทำให้พ่อหนุ่มโอลิเวอร์ได้สารภาพรัก จนทำให้เขาทั้งสองได้ลงเอยกัน และสเตฟานีเขาก็ได้ลงเอยกับเอมเมตและเขาก็ได้จูบกันเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นแฟนเก่าของแอนนี่ก็ได้ตามมาหาเกณฑ์และบอกเรื่องทุกอย่างให้เกณฑ์ฟังว่าสี่สาวนี้รวมหัวกันจะจีบเธอ จนทำให้เกณฑ์รู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก จนเขาต้องขอตัวกลับบ้านไปก่อน หลังจากสี่สาวนั้นได้มานั่งคุยกันว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า เราไม่ควรทำอย่างนั้น ถึงแม้เขาจะมัวหวังอะไรก็ตาม และหนังก็ได้ตัดจบลง ก่อนจากกันฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ